โอเคครับ ก็กลับมาพบกับผมแบงค์นะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยนะครับข้อสอบของ PAT 1 ธันวา54นะครับข้อที่ 8 นะครับ ข้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ exponential ผสมตรีโกณนะครับ เขาบอกว่าให้มุม 180 นะครับ อยู่ในช่วงของเซตาเนี่ยอยู่ในช่วงของ 180 ถึง 270 นะพูดง่ายๆคือ quadrant 3นะครับ แล้วเขาให้สมการมานะครับเพราะเขาถามค่าของตัวตรีโกณนะครับ วิธีทำเนี่ยก็เอาเห็น ดูสังเกตจาก pattern ก่อนนะครับ อันนี้ 3 2 2 3 นะครับ เลข 3 2 2 3 4เนี่ยเป็น 2กำลัง2 9เนี่ยเป็น 3กำลัง3นะครับ พอเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ลงมือจัดรูปได้เลยครับ โอเค ก็จะจัดได้ว่า 3 คูณกับ2 sin เซตานะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น 2 ส่วน 3กำลัง2 cos 2เซตานะครับ ตัวนี้เท่ากับ 2 3 sin เซตา ทีนี้ก็ทำการจัดรูปนะครับ ผมย้ายตัว 3 นี่มาหารนะก็คือ 2 ส่วน 3 นะครับ เท่ากับตัวนี้จะเป็น2 sin เซตา2ยกกำลังนะครับ เขียนให้สวยๆ2กำลัง sin เซตานะครับ คูณ 2กำลัง2 cos กำลัง2เซตาข้างล่างเนี่ยเป็นตัวของ 3 คูณกับ sin เซตานะครับ คูณกับ 3 2 cos กำลัง2เซตานะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำการจัดรูปนะครับก็คือ a กำลัง n คูณ a กำลัง m นะครับ เท่ากับ a กำลัง m บวก n นะครับ ทีนี้ตัวบนเนี่ยมันจะได้ค่าของ 2 นะครับ sin เซตาบวกกับ2 cos กำลัง2เซตาตัวข้างล่างก็เหมือนกันครับ เป็น3 sin เซตาบวก2 cos กำลัง2เซตาตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเราดึงออกนะครับก็เป็น2ส่วน3นะครับ ทั้งหมดกำลัง sin เซตาบวก2 cos กำลัง2เซตานะครับ โอเค ทีนี้สังเกตเห็นไหมครับว่า2ส่วน3เนี่ยกำลัง 1 เทียบสมการ expo ครับเราจะได้ว่า 1 เนี่ยเท่ากับค่าของ sin เซตานะครับ บวกกับ2 cos กำลัง2เซตานะครับ โอเค ทีนี้เพื่อเป็นการไม่ยากนะครับ ผมก็อาจจะเราอาจจะเปลี่ยนตัว cos เนี่ยให้อยู่ในฟังก์ชัน sin เพื่อที่จะแก้สมการ ตอนแรกอะผมพูดตรงๆว่า ตอนผมทำตอนเช้านะครับ ตอนผมนั่งทำก่อนเรียนผมก็ใช้ cos 2เท่าแต่ทำไปทำมาไม่ work นะครับ เราพยายามจับตัวให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันเดียวดูครับ ความสัมพันธ์ที่จะช่วยเรานะครับก็คือ sin นะครับกำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x นะครับเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น cos กำลัง 2x นะครับเท่ากับ 1 ลบ sin กำลัง 2x ครับ ก็เอามาแทนก็จะได้ว่า 2นะครับผมกระจายไปนะครับ ก็เป็น 2 ลบกับ2ไซน์กำลัง 2x นะครับ บวกกับไซน์เซตาเอ้ยไม่ใช่ x ต้องเป็นมุมเซตาสิ เดี๋ยวแก้ใหม่แป๊บนึงนะครับ โอเค2ลบ2ไซน์โอเคเซตาเท่ากับ1นะครับ ทีนี้ก็แค่จัดรูปนะครับ เราก็ทำการย้าย2ไซน์กำลัง2เซตาไปบวกก็เป็น2ไซน์กำลัง2เซตาลบไซน์เซตานะครับ1ลบ2ได้ลบ1เท่ากับ0นะครับ ก็ทีนี้เราก็แยกตัวประกอบเขาก็เป็น2ไซน์เซตานะครับลบ1นะครับไซน์เซตาบวก1ทีนี้ก็ลองคูณดูนะครับ2กำลัง2บวก2อ๋อผมสลับเครื่องหมายนะครับ ทีนี้จริงๆลบต้องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค โอเค ขอใหม่นะครับ2ไซน์กำลัง2ลบ2ไซน์บวกไซน์โอเคลบ1ทีนี้เราจะได้ค่าออกมานะครับ ก็คือค่าของไซน์เซตาเท่ากับ1กับไซน์เซตาเท่ากับลบ1ส่วน2นะครับ โอเค เราทราบนะครับว่าค่าของไซน์ที่เท่ากับ1เนี่ยก็ในสมการนี้ใน quadrant ที่3เนี่ยตรงนี้นะครับ ไม่มีค่าไซน์ตรงไหนเลยนะครับ ที่ทำให้มันเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้งนะครับ มาเหลือสมการนี้นะครับ สมการนี้นะครับก็คือค่าของไซน์เซตาเนี่ยเท่ากับลบ1ส่วน2เรานึกภาพลองง่ายๆก็ได้ครับว่าไซน์อะไรมีค่า1ส่วน2มันคือ30ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น quadrant 3เนี่ยก็แค่บวกไป180องศาก็คือมุมของเซตาเนี่ยก็จะเท่ากับมุมของ210องศานะครับ เราก็ได้มุมเซตาออกมาแล้วใช่ไหมต่อมาก็แค่เอามาแทนนะครับ ก็จะเป็น3แทนกำลัง2 210องศานะครับ ลบ2ไซน์นะครับของ3คูณ210เป็น630เซตานะครับโอเคแทน210เนี่ยก็คือตัวของค่าของไซน์210ซึ่งเราเพิ่งหาได้ก็คือลบ1ส่วน2คำตอบคือเป็นลบเพราะอะไร เพราะว่าไซน์กับคอสเนี่ยอยู่ quadrant 3มันเป็นลบทั้งคู่นะครับ กับตัวของ cos 210ก็เป็น root 3ส่วน2ลบ root 3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2นะครับ ลบกับ2ไซน์630เนี่ยคือ720นะครับ720องศาลบกับ90นะครับ ก็ได้ออกมา ทีนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยมันตัดกัน2ตัดลบตัดนะครับกำลัง2กระจายไปเป็น3ตัดกัน มันจะเป็น1นะครับ1นะครับ ลบกับตัวของ ไซน์ของมุม ลองนึกภาพว่าสมมุตินี่มีวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับเราหมุนไปรอบหนึ่งนะครับ นี่รอบหนึ่งหมุนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วลบมา 90 องศานะครับ มันจะเป็นค่าของตัวลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าตัวของค่าไซน์เนี่ยก็คือ2นะครับ คูณกับตัวลบ1นะครับ ก็เท่ากับ1บวก2นะครับ เท่ากับ 3 ตอบ choice ข้อที่ 2 ครับ ก็จบข้อนี้นะครับ ก็เป็นการวัดคอนเซปต์การแก้สมการธรรมดานะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะว่าคอมเมนต์ใต้คลิปถามผมได้นะ ผมตอบทุกเมนต์อยู่แล้ว ตอบทุกคำถามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ